สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า ต้าวลูกตาลจะไปโรงเรียนแล้วกำลังเตรียมตัวไปโรงเรียนพี่น้องจ้า ฝนตกพี่น้อง ฝนตกจักว่าตกแต่เหิงจักว่าตกแต่ยามไหน <laughs> ตื่นมา เสื้อผ้าที่ตากไว้เปียกเบิดพี่น้องจ๋า เพราะว่าหมู่บ้านนี่ก็ซักผ้าอีกรอบนึงเนาะพี่น้อง เปียกเบิดค่ะ จ้ะ ลูกตาลชุดนักเรียนก็เปียกไปหมดเลย นี่ก็ได้ใส่ชุดพละ ต้องใส่ชุดพละไปแทนจ้ะพี่น้อง วันนี้ <laughs> โทรไปสอบถามคุณครู คุณครูว่าถ้ามันจำเป็นก็ใส่ชุดพละมาค่ะคุณแม่มานะ ก็จะได้ใส่ชุดพละแล้วพี่น้อง ลูกตาลนะ ให้พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งต้นอันบักฮุ่งพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้หลายๆ เหลือต้นเดียวจ้าของพี่มอดค่ะ ว่ามันสิบ่ได้อันเบิ่งมันสิได้กินหมากกินนั่นพี่น้องเบิ่ง มาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งผลผลิตของเรา อ้ายพี่น้องเอ้ย เป็นดอก สิผูกแขนอยู่พี่น้องเอ้ย ปลูกแต่โดนแล้ว ปลูกเป็นปีแล้ว <laughs> ปลูกตั้งโดนแล้วพี่น้อง บ่ใหญ่บ่หยังจักเที่ยว พอคนมาอยู่ใกล้จั่งใดค่อยตัวใหญ่ อันต้นใหญ่ขึ้นพี่น้อง ค่อยได้เป็นอัน มีดอกมีหยังเนาะพี่น้องค่ะ ถ้ามารอลุ้นกันว่า บักฮุ่งต้นนี้ที่มันอยู่ทุ่งนาเนี่ยจ้ะ มันจะได้กินหมากบ่เนาะพี่น้อง มึงดู ต้นอยู่หลายๆต้นที่เราปลูกไว้ก็ตายเบิด บ่ยังจ้ะ ต้นนี้เที่ยแรกก็ว่าแม่นสิตายเด้พี่น้อง ต้นน้อยๆจ่อยๆหนึ่ง บ่คิดว่ามันสิใหญ่ปานนี้ ใหญ่ขึ้นมาก็เป็นดอกให้แล้วเด้เนาะ พู้นน่ะ สิได้กินหมากบ่เนาะ สิรอตำส้มแซ่บๆเบิ่งเนาะ นั่นน่ะ บักพริกก็มีเด้อจ้ะ บักพริกก็มี บักพริกพี่มอด ต้นนั้น อันนี้ผักอีตู ส่วนอันนี้ต้นส้ม ไอ้ต้นบักนาวยักษ์แหมพี่น้องเบิ่ง มื้อนั้นหนอนมากินใบอีกแล้วจ้ะ จัดการ น้องเต้ยจัดการตายเรียบ <laughs> โอ้ย หั่นดอก ต้นบักนาวก็บ่เหลือจ้ะ ต้นบักกูดก็บ่เหลือจ้ะ เหลือแต่ก้าง ต้นบักกูดบักนาวเหลือแต่ก้างเบิด อันหนอนนั่นตัวเขียวๆเห็นไหมจ้ะ มากิน บรรยากาศเช้านี้ ทางใดฝนตกเนี่ยจ้า ทางภูเขียวฝนตกแต่ยามใดบุพี่น้อง บ่ฮู้เมีย ตื่นขึ้นมาละสายแล้ว มื้อคืนนี้พี่น้องจ้ะ มื้อคืนนี้ช่างมาดึกๆ เพราะว่าช่างเขาบ่ค่อยได้มีเวลาอันนั่นเนาะ เพิ่นยากนำข้าวนำไร่นำนา เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นบ่แข็งแรงปานใด แกเฮ็ดผู้เดียว อันไร่นาก็ได้ บัดนี้แกก็เลยเฮ็ดอันนี้บ่ทันได้แล้วจ้ะ เนี่ยค่ะ เฮ็ดตาข่ายกรงตาข่ายนี่บ่ทันได้แล้ว เฮ็ดอันรั้วกันหมาบ่ทันแล้วเนาะ บัดนี้มันแกเฮ็ดได้สามอันหรือ แกก็เลยยกมาไว้ก่อน ก็เลยเอามาลองเบิ่งจ้ะ เมื่อคืนนี้ที่แกมาดึกๆ แต่บ่ได้อัปคลิปลง คลิปช่องพี่มอดอัปลงไว้อยู่เด้อพี่น้อง เข้าไปเบิ่งคลิปช่องคำมอสลำเพลิน Official เด้อจ้ะ เมื่อคืนนี้แกมาดึกๆ <laughs> นี่นะคะ เฮ็ดกันไว้นะพี่น้องเนาะ พอได้อัน บ่ได้อัน ไล่เนี่ย แต่ถ้ามีแต่ทองมีก็สิไคแหน่พี่น้อง บัดนี้มันบ่แม่นมีแต่ทองมีเด้บัดเนี่ยพี่น้องจ๋า ทางอื่นก็มีบัดเนี่ย อันโตอื่นจักว่ามาแต่ทางใดก็มีพี่น้อง หมาเต็มบัดเนี่ยยามมื้อคืน ยามมื้อเช้าว่าสนาสิถูสิกวาดจ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวแม่พับให้นะ อ๋อ ใช่ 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 จ้ะ นี่ค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง แล้วอันไอ้กรง บ่แม่นกรงสิ รั้วกัน อันรั้วกันหมา เดี๋ยวอันสิให้อันแกมาติดอีกอยู่ มันบ่ทันได้แล้วนะพี่น้อง เพราะว่าอันแกบอกว่าอัน มื้อนี้ผมบ่ว่าง ผมพาผู้เฒ่าไปหาหมอ แกก็เลยเอาอันนี้มาวางไว้ให้จ้ะ อีกสองอันนะพี่น้อง อีกสองอันแกเอามาวางไว้ให้ค่ะ วันนี้มันก็ยังเหลืออีกสามสี่ติ อีกสามอัน อีกสามอันที่แกเอาไปเฮ็ดไว้บ้าน แต่ว่าอยู่นี่แกสิเอามาเฮ็ดอยู่นี่อีก พวกเฮ็ดประตูนี่พี่น้องจ้ะ นี่ค่ะ เฮ็ดประตูเลื่อนเข้าเลื่อนออกเนี่ยจ้ะพี่น้อง จะมาเฮ็ดอยู่นี่เอา แต่ว่าส่วนนั้นนี่อะ ส่วนนั้นอีกด้านรอบข้าง แกเอาไปเฮ็ดสามอัน เฮ็ดหกอันเนาะพี่น้อง เฮ็ดไว้หกอัน เฮ็ดตาข่ายไว้หกอัน โอ้ค่ะ บรรยากาศเช้านี้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งบนภูเขา บนภูเขาหมอก หมอกจางแล้วตั๊วนั่นแหม มื้อเช้านี้หมอกหลายอยู่ มื้อเช้านี้บ่ได้ถ่ายแหมพี่น้อง แต่เช้าๆ พุ้นจ้ะ <laughs> หมอกเต็มเลยมื้อเช้าเนี่ย คาอันแล่นหน้าแล่นหลัง เพราะว่าอันฝนมันตกเนาะพี่น้อง เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งหมอกเช้าๆ ความสวยงามของหมอก ม่านหมอกหลังทุ่งนานะคะ อากาศ มันเป็นจั่งซี้ เบิ่งมันสิตกคักบ่พี่น้อง ฝนมื้อนี้ มันจะตกขนาดไหน มันสิตกฮอดเวลาใดเนาะ มื้อวานมื้อก่อนนี่บ่ตกเด้อพี่น้อง ฮ้อน ฮ้อนอ้าว บ่ตกโลด เช้านี้จั่งใดค่อยมาตก จักว่าตกแต่ยามใด บ่มีลมบ่มีหยังเด้อจ้ะ แต่ฝนริน บ่รู้ว่ามันตกแฮงบ่บุ มื้อคืนเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าตอนเช้ามาเนี่ยมันเป็นปรอยๆ จั่งซี้จ้ะ นี่ค่ะ เป็นปรอยๆ จั่งซี้ล่ะ อากาศเย็น แล้วมันสิพอเฮ็ดอิหยังได้เนี่ยพี่น้อง มันพอกระเทินเด้อจ้ะพี่น้อง สิไปไสมาไสก็ยากจั่งซี้ เอ้า เบิ่งดู พอกระเทินย้อนว่าฝนมันเป็นจั่งซี้จ้ะพี่น้อง บัดนี้หม่องนี้ก็เละเด้อบัดเนี่ย ตกค่อยก็เละเด้อบัดเนี่ยพี่น้อง เนี่ย หน้าบ้านเนี่ย ถ้าตกเบาก็เละ ฝนฟ้า ภัยธรรมชาติเนาะพี่น้อง เลยบ่รู้ว่าจักสิตกมายามใด จักสิฮ้อนยามใด แจ้งยามใด ทางใดฝนตกแน่จ้า คอมเมนต์กันเข้ามาค่ะ ทางใดฝนตกแน่ ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำกันทั่วทุ่งนาแล้วค่ะตอนนี้ โอ้ย ยายนุ้ยก็สิขึ้นเขาหาเห็ดหาหน่อไม้หาอีหลอกแล้วคือเก่าแล้วเนาะพี่น้อง เบิ่งทรง ว่ะ แต่ว่าสิขึ้นไปนำหาอันแว่นตาแต่อยู่พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เตนัดกันกับไอ้หมู่ที่แฟนเขามาเฮ็ดอันรั้วกันหมาเนี่ยให้อะ ชวนแกว่าพาไปอันเบิ่งแว่นตาอันราคาถูกๆ แหน่ซั้นดอก อันละ 100 200 แหมพี่น้อง พอได้ใส่ก่อนแหม <laughs> พอได้ใส่ แกสิไปธุระพอดี แกก็เลยว่า ไปบ่ ไปนำบ่ พะนะ ก็สิได้ไปนำเขาพี่น้องเอ้ย ก็สิไปนำกัน เดี๋ยวถามก่อนว่าเขาเอารถคันพุ้นไปหรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง หรือเตยสิเอาคันของนั่น ถ้าเขาเอาคันของเขาไป เตยก็สิบ่เอาคันของน้องบอลไปพี่น้อง เตยก็สิไปนำเขา <laughs> อาศัยไปนำเขาเนาะพี่น้องจ้า เอา สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้อง ทางใดฝนตกแน่ คอมเมนต์มาค่ะพี่น้อง ทางใดฝนตกแน่ อากาศเป็นจั่งใดแน่ คอมเมนต์มาจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า